นี้เราจะมารีวิว style karasu นะฮะ ใน Bluelock Rival ซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ผมแอบไปเล่นนะ ที่หนึ่งก็คือมันจะหลบศัตรูอย่างนี้เลย skill ที่สอง skill ที่สองมันต้องใช้ตอนที่เราไม่มีบอลมันจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ยโคตรเท่แล้วตัดไปตอนที่มี ulti นะฮะ ต่อจากเมื่อกี้นะฮะ มา อันนี้คือ awake โคตรเท่อะโคตรเท่ skill เนี้ยมันต้องใช้กลางกลางอากาศ เดี๋ยวผมทำให้ดู แบบนี้เลยเว้ย ซึ่งผมไม่รู้มันทำอะไรได้นะนี่ครับสำหรับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย